สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวาค่ะ ภายในที่ดินนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยค่ะ ถนนที่ดีมขับรถเข้ามาตรงนี้นะคะ เป็นถนนที่อยู่ในที่ดินของเราค่ะ ภายในที่ดินมีบ้านหนึ่งหลังในที่ดินนะคะ พร้อมโรงเก็บของห้องน้ำด้านนอกค่ะ แล้วก็ที่จอดรถด้านนอกด้วยนะคะ สามารถจอดรถในร่มได้2คันค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้ดิมอยู่ด้านท้ายของที่ดินนะคะ สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ ที่ดินเราถมไว้แล้วนะคะ เสมอกับถนนเลย ส่วนด้านหลังก็ถมไว้เรียบร้อยแล้ว จะสร้างบ้านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรได้ทั้งหมดเลย หลักเขตหลักหมุดของที่ดินมีพร้อมเลยค่ะ ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ปลูกไม้ผลไม้ประดับผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย ส่วนตัวบ้านนะคะ สร้างได้ประมาณ 2 ปีนิดๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านหลังของที่ดินเรา เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมทั้งแปลงของที่ดินเลยค่ะ ในเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวานะคะ ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ด้านท้ายของที่ดินนะคะ ก็มองเห็นเพื่อนบ้านด้วย บ้านของชาวบ้านก็กระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินเลยตามวิดีโอของโดรนเลยนะคะ ที่ดินของเราค่ะ ห่างจากถนนลาดยางภายในหมู่บ้านนะคะ เพียง 280 เมตรเท่านั้น เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือด้วยค่ะ ส่วนภายในที่ดินเราขุดเป็นร่องสวนไว้แล้วนะคะ จะปลูกต้นไม้ ปลูกทุเรียน ปลูกมะพร้าว ปลูกมะละกอ ทำสวน ทำการเกษตรได้หมดเลย แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เราทำไว้ให้พร้อมแล้ว ผลไม้บางชนิดนะคะ ก็เก็บผลผลิตไปทานหรือว่าเอาไปขายได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินชี้อยู่เป็นปากทางเข้านะคะ มายังที่ดินเรามีประตูรั้วทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ ลดพิเศษค่ะ ต้องการขายด่วนเหลือเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้น ตรงนี้เป็นถนนที่อยู่ในที่ดินเรานะคะ รถเล็กรถใหญ่สามารถขับเข้าออกได้สบายเลย ด้านข้างของที่ดินก็มีเพื่อนบ้านนะคะ หาของทานสะดวกสบาย เพราะว่าในหมู่บ้านก็มีร้านค้าของชาวบ้านด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นร่องสวนนะคะ เราขุดไว้ล้อมรอบบ้านเลย จะเอานำน้ำตรงนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรหรือว่าเลี้ยงปลาได้เลยค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน อยู่ที่คร่าวๆ 150 ตารางเมตรค่ะ นี่ค่ะ เราขุดร่องสวนไว้แล้ว ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว ที่ดินเราถมเสมอถนนเลย บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายเงียบสงบเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าซื้อเก็บได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบที่ดินแล้วก็ภายในบ้านด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นด้านท้าย มีทั้งมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงมันนะคะ ตรงนี้ต้นนี้จะเป็นมะม่วงฟ้าลั่น นี่ค่ะ เก็บไปทานได้เลย แทบไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ เราปลูกไว้ให้แล้วเกือบเต็มที่ดินเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเก็บของ สามารถเก็บของด้านนอกก็ได้ มีห้องน้ำด้านนอกของที่ดินด้วยนะคะ มีโต๊ะนั่งเล่นด้วย จะเปิดลานกางเต็นท์ให้เพื่อนๆมาพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ บรรยากาศดีเลย ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ปลูกต้นสักไว้แล้วหลายต้นเลย นี่ค่ะ ด้านหลังของบ้านมีบันไดขึ้นไปที่บ้านด้วยนะคะ บ้านเราถมไว้แล้วสูงกว่าที่ดิน แล้วก็มีบันไดสูงขึ้นไปอีกค่ะ แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังของตัวบ้าน ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวบ้านทั้งหมดนะคะ คร่าวๆอยู่ที่ 150 ตารางเมตร มี 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นคูน้ำนะคะ ที่อยู่รอบๆบ้าน นี่ค่ะ ด้านหน้า วิว โล่งกว้าง อากาศดี บรรยากาศดี มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ที่ดินของเราค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ หน้ากว้าง ด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือกว้างติดถนนสาธารณะอยู่ที่ 47 เมตรเลย ส่วนความยาวของที่ดินค่ะอยู่ที่ 148 เมตรทางทิศตะวันตกนะคะ นี่ค่ะ แหล่งน้ำดี จะนำน้ำจากร่องน้ำตรงนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตรหรือว่าจะเลี้ยงปลาได้เลย ด้านหน้าของเราขุดร่องสวนไว้แล้วประมาณ 5 ร่องนะคะ แล้วก็สามารถทำระบบน้ำค่ะ ดึงเข้าไปยังร่องน้ำได้เลย นี่ค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีลูกกรงทุกอย่างไว้พร้อมเลย บ้านสร้างได้ประมาณ 2 ปีนิดๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้เลยค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวานะคะ เป็นบ้านสวนพร้อมที่ดิน
อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงนะคะ ลดราคาขายด่วนเลยค่ะ เหลือเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีที่นั่งเล่น ร่มรื่น บรรยากาศดี สาธารณูปโภคครบเลยค่ะ
จากกรุงเทพนะคะ เดินทางมายังที่บ้านเราค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ เพียง 86 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็จะเจอบ้านสวนเราเลย สามารถขับรถจากกรุงเทพได้สะดวกสบายเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เพราะว่าอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีจะเป็นอำเภอแรกเลย ถ้าจากกรุงเทพเข้ามา ถึงราชบุรีเรา การเดินทางสะดวกสบาย หาของทานก็สะดวกสบายเลยนะคะ หรือว่าจากที่ดินเราไปยังโรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งค่ะ เพียง 23 กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนตรงนี้เป็นประตูทางเข้าด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ หน้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ มีเพื่อนบ้านนะคะ มองเห็นกระจายกระจายกันอยู่ ล้อมรอบที่ดินเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าล้อมรั้วทุกอย่างไว้แล้วนะคะ หลักเขตหลักหมุดพร้อม เป็นโฉนดนส4จครุฑแดงเลย นี่ค่ะประตูทางเข้าของที่ดินเรา ที่ดินเรานะคะ ห่างจากถนนลาดยางในหมู่บ้านเพียง 280 เมตรเท่านั้น ไฟทางส่องสว่างมีพร้อมนะคะ นี่ค่ะ ถนนสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าที่ดินเรา ตรงที่ดีมชี้อยู่ค่ะ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ เพียง 280 เมตรเท่านั้น ปากทางเข้ามายังที่ดินเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลย การเดินทางสะดวกสบาย ด้านข้างของที่ดินนะคะ ฝั่งทางทิศตะวันออกตรงหัวมุมที่ดินตรงนี้ค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะคะ
ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเดินเข้ามา ก็จะเจอกับพื้นที่ด้านหน้าของที่ดินเรา แล้วก็ปลูกพวกไผ่ไว้แล้วนะคะ ปลูกมะนาว ตรงนี้เราก็ทำท่อน้ำประปาไว้รดน้ำต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นไผ่นะคะ ปลูกไว้แล้ว แล้วก็ขุดร่องสวนไว้แล้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆ ปลูกมะพร้าว ทำสวนทำการเกษตรได้ทั้งหมดเลย ตัวบ้านอยู่ด้านท้ายที่ดิน เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมโดรนของที่ดินแปลงนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย ขุดร่องสวนไว้แล้วนะคะ ด้านข้างตรงหัวมุมทางทิศตะวันออกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นดงมะพร้าว ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินเราเลย บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน น้ำประปาพร้อม ไฟฟ้าพร้อม สาธารณูปโภคพร้อมเลยค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย จากที่ดินนะคะ ไปยังเซเว่นอีเลฟเว่น ตลาดนัด ร้านค้า ร้านอาหารนะคะ เพียง 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าจากที่ดินไปยังอบต.เขาขลุง สถานีอนามัย แล้วก็วัดไผ่สามเกาะนะคะ ห่างจากที่ดินเราเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้น ชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็ทำสวนทำการเกษตร แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยกันค่ะ มีทำนาบ้าง มีปลูกอ้อยบ้างนะคะ แต่จะไม่มีการเผาอ้อยเลย ก็จะมีรถจากโรงงานค่ะ เข้ามาตัดอ้อยให้กับชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านก็จะกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบแปลงที่ดินของเราเลยค่ะ ภายในที่ดินเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลยนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ติดต่อ 0870060727 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอมุมสูงของบ้านสวนพร้อมที่ดินกันค่ะ ด้านในที่ดินตรงนี้นะคะ ก็ปลูกมะนาว ผลไม้ พืชผักสวนครัว ต้นมะพร้าวไว้แล้วบางส่วนค่ะ ยังมีตามร่องสวนอีกเยอะเลยนะคะ จะทำสวนทำการเกษตรปลูกมะพร้าวทุเรียน ได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนที่อยู่ในที่ดินของเรานะคะ เสาไฟฟ้าอยู่ด้านข้างแล้ว น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ต้นไม้ปลูกไว้แล้วนะคะ ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวานะคะ เป็นบ้านสวนพร้อมที่ดิน เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ มีเพื่อนบ้านการเดินทางสะดวกสบายเลย หรือว่าจากที่ดินเราไปยังตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธารามนะคะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ด้านในของที่ดินก็มีบ้านอยู่ด้านหลังเลย ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เงียบสงบ บรรยากาศดี เหมาะที่จะพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วเยอะมากๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นร่องที่เราขุดเอาไว้นะคะ มีหลายร่องเลย เป็นร่องรูปตัวยูนะคะ อันนี้ก็จะล้อมโซนตัวบ้าน ส่วนด้านหน้านะคะ ก็เป็นร่องสวน มีทั้งหมด 5 ร่องด้วยกันค่ะ เราสามารถทำระบบน้ำนะคะ ดึงเข้ามายังร่องสวนเราได้เลยค่ะ บริเวณรอบๆแถวนี้ส่วนมากชาวบ้านก็ทำสวนทำการเกษตรกัน นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นร่องนะคะ เราสามารถดึงน้ำเข้ามายังในร่องเราได้ นี่ค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สร้างไว้แล้วประมาณ 2 ปีกว่าๆนะคะ เป็นบ้านใหม่เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ยังมีพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนทำการเกษตรได้เลยค่ะ ตามที่ดีมชี้อยู่ตรงนี้มีทั้งหมด 5 ร่องนะคะ หรือว่าถ้าจะดูให้ชัดเจนก็ดูจากวิดีโอของโดรนได้เลย นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ ปลูกมะพร้าว ทำสวน ทำการเกษตรได้เลย ที่ดินเราถมไว้สูงกว่าแปลงด้านข้างทั้งหมดเลยค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ปลูกต้นไผ่เอาไว้แล้ว มีแซมมะพร้าวด้วย ร่องน้ำเลี้ยงปลาไว้แล้วนะคะ บ้านบรรยากาศดีเงียบสงบมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมเข้าอยู่ สาธารณูปโภคพร้อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ หลังนี้ถือว่าเหมาะมากๆ ล้อมรั้วแล้ว หลักเขตหลักหมุดพร้อม ประตูทางเข้าพร้อม ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ เพื่อนบ้านก็ดีนะคะ สามารถฝากฝังกันดูแลได้เลยค่ะ วิวโล่งกว้าง ไม่มีโรงงานนะคะ อากาศดี บรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบายเลย เดี๋ยวช่วงทำนานะคะ บริเวณรอบๆของเราก็จะเป็นที่นา บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวๆเลยค่ะ แหล่งน้ำนะคะ ชาวบ้านส่วนมากแถวนี้ก็จะนำน้ำจากคลองชลประทานคลองใหญ่ค่ะ เข้ามาทำนากัน ส่วนตรงนี้ก็ปลูกพวกต้นไผ่ ปลูกมะพร้าวไว้แล้วนะคะ ตัวบ้านตรงนี้ค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย หรือว่าจะทาสีอีกนิดเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าแบบนี้ก็พร้อมอยู่ได้เลย ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ดินดีนะคะ แถวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไผ่หวานค่ะ ตัวบ้านเราถมให้สูงกว่าที่ดินดั้งเดิม ถมสูงกว่าถนนไปอีกนะคะ แล้วก็ค่อยสร้างบ้านลงไป ส่วนโซนตรงนี้ค่ะ ก็เป็นโซนปลูกต้นสักเอาไว้นะคะ มีประมาณ 20 กว่าต้นค่ะ ตรงนี้ก็มีระบบน้ำนะคะ ที่เรา ไว้ดูดน้ำ ดึงน้ำไว้รดน้ำต้นไม้กันค่ะ ร่องสวนเป็นรูปตัวยูนะคะ ล้อมรอบบ้านเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในของตัวบ้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นด้านนอกของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งด้านในบ้านแล้วก็ชายคาบ้านนะคะ อยู่ที่ 150 ตารางเมตรค่ะ สาธารณูปโภคพร้อมเลย ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีที่นั่งเล่น ด้านหน้าไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ มีลูกกรงไว้พร้อมเลย นี่ค่ะ ลูกกรงด้านหน้า ด้านหลัง ล้อมรั้วเรียบร้อย สาธารณูปโภคพร้อมปูกระเบื้องทุกอย่างไว้แล้วค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้มี 1 ห้องนอนค่ะ ด้านซ้ายมือ แล้วก็ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะคะ ปูกระเบื้องไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ สร้างได้ประมาณ 2 ปีเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนลักษณะนี้อยู่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านซ้ายด้านบนได้เลยค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวบ้านทำทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย บ้านไม่ได้มีประวัติเลยค่ะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานมานี้เลย นี่ค่ะ ด้านหน้าของบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำ มีชักโครก มีฝักบัว มีอ่างล้างหน้า มีอ่างอาบน้ำไว้พร้อมเลยนะคะ บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวา ส่วนด้านหลังมีโรงเก็บของ มีห้องน้ำด้านนอก แล้วก็มีโรงจอดรถด้านนอกด้วย มองเห็นวิวภูเขา มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
ลดราคาขายด่วนเหลือเพียง 2,390,000 บาทค่ะ เป็นโฉนดนส4จครุฑแดง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดชมกับดีมได้ทุกวันเลยค่ะ ดีมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินโซนจังหวัดราชบุรีหรือว่าจังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าเป็นที่ดินเปล่าก็ได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ